โอ้ยกินข้าวอิ่มแล้วเว้ย เวทีเขย่าพังไป อยู่งานกาชาดสกลนคร บ่ได้พังกันวะบ่ได้พังเหรอ มาเฮา เห็นเราร้องกันจากร้อง นี้ เพียงแค่ตัวฉัน เพียงรูปปั้นที่ทนฝน แดดลม นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยคงไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ยังมีความรักที่เธอคอยกลับมา พระอภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มา ขอแจมด้วยคนหน่อยนะ และทิวสนบางบาง ที่อยู่ท่ามกลางก็หนู ก็แมวพระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาเราต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ เออเป็นตำนาน ว่าโอ้โอ้เออ ว่าโอ้โอ้เออ ฉันนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน พระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมาพระอภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาเราต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนาน ว่าอ้ออ้อเออ ว่าอ้ออ้อเออ ฉันนั่งรอเธอ อยู่ตรงนี้นานแสนนาน